นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวได้โทรศัพท์แสดงความยินดีกับนายเศรษฐาทวีสินในโอกาสที่ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นความสัมพันธ์และความร่วมมือทวิภาคีระหว่างสองประเทศจะพัฒนายิ่งขึ้นต่อไปครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีลาวได้แสดงความยินดีต่อท่านนายกรัฐมนตรีไทยในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมชื่นชมนายเศรษฐาครับว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อย่างมากโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและเชื่อมั่นครับว่าความสัมพันธ์และความร่วมมือทวิภาคีระหว่างสองประเทศจะพัฒนายิ่งขึ้นต่อไปพร้อมเชิญนายเศรษฐามาเยือนสปป.ลาวในโอกาสแรกทั้งนี้ครับไทยและก็สปป.ลาวมีความใกล้ชิดในฐานะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนับตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตมากว่า เจ็ดสิบสาม ปีซึ่งประชาชนของทั้งสองฝ่ายก็มีความใกล้ชิดและมีการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาที่ยั่งยืนพร้อมเชื่อมั่นครับว่านายกรัฐมนตรีไทยจะสานต่อความร่วมมือที่ได้ตกลงกันไว้โดยเฉพาะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆที่พระบรมวงศานุวงศ์ทรงให้ความช่วยเหลือสปป.ลาวตลอดมาครับนอกจากนี้ครับไทยยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของสปป.ลาวครับเห็นว่า หนึ่ง การค้าและการลงทุนระหว่างกันจะเพิ่มพูนขึ้นรวมถึงการร่วมกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของภูมิภาค สอง ด้านความเชื่อมโยงโดยเฉพาะทางรถไฟสายไทยลาวจีนสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าจะแล้วเสร็จในโอกาสแรกและ สาม ความมั่นคงทางพลังงานซึ่งโครงการไฟฟ้าในลาวหลายแห่งก็ได้เริ่มส่งไฟฟ้าให้ฝ่ายไทยแล้วซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนพัฒนาการเศรษฐกิจของไทยจึงอยากเห็นโครงการอื่นๆมีความคืบหน้าในโอกาสนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีไทยก็ได้แสดงความขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีของลาวนะครับและขอบคุณอีกครั้งสำหรับสารแสดงความยินดีและหวังว่าจะมีโอกาสไปเยือนลาวในโอกาสแรกเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความมั่นครับว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมความสัมพันธ์กับสปป.ลาวในฐานะบ้านใกล้เรือนเคียงและประสงค์ให้สองประเทศมีความใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นพร้อมทำงานกันทั้งสองฝ่ายลาวและก็ไทยอย่างเต็มที่ให้เกิดความก้าวหน้าในทุกมิติโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและหวังว่าจะได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีลาวในโอกาสแรกพร้อมตั้งใจจะเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการเป็นประเทศแรกๆด้วยในโอกาสนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีไทยได้ฝากความปรารถนาดีไปยังท่านทองลุนประธานประเทศและท่านคำไตขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์โดยท่านนายกรัฐมนตรีลาวก็ได้ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีและจะนำไปเรียนทั้งสองท่านครับขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์